เอาเกินเดี๋ยวก็เสียโอ้ยโอ้ยปวดเข่าอ่ะ
อ้าวพี่มอลลี่เป็นอะไร
โอ้ย เจ็บเข่าคุณนุ้ง
เป็นมากี่เดือนแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้วค่ะ
แล้วยังไม่ดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องดูแลเรื่องการลดน้ำหนัก
ค่ะ
แต่อันเนี้ยที่พี่พกมาเนี่ย มันไม่ได้ฟื้นฟูที่ตรงจุดไง
ค่ะ
แนวทางการฟื้นฟูต้องฟื้นฟูสองอย่างนะหนึ่งฟื้นฟูกระดูกแข็งกระดูกอ่อน แล้วก็น้ำในข้อสองฟื้นฟูเส้นประสาทต่อต้านการอักเสบ
ค่ะ
นะสารสกัดที่หนูให้คุณพ่อคุณแม่ฮงกินน่ะเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ เวลาหนูก่อนจะกินข้าวเนี่ยหนูก็จะกินตัวเนี้ยก่อนกินข้าว สิบห้า
ค่ะ
นาที เพราะว่าจะได้ช่วยย่อยแป้งไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมัน คอนดอยตินอยู่ในกระดูกอ่อนนะสันจมูกปลาแซลมอน เพราะว่าสันจมูกปลาแซลมอนเป็นกระดูกอ่อน ในนี้เขาใช้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ตัว แล้วมีกระดูกอ่อนปลาฉลาม แล้วก็มีคอลลาเจน type ทู หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ แล้วก็วิตามิน บี สาม สมอพิเภกขมิ้นชัน โอ้โห ผึกแน่นอัดครบเลย หนูไปเจอมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นผล พอเจอตัวนี้คือกินวันละหนึ่งเม็ด ถ้าปวดมากก็สามารถกินวันละสองเม็ดได้นะ อันนี้แนะนำเลย ได้กลิ่นไหม
ไม่กินขมิ้น
อืมเข้มข้นเลยนะ
ค่ะ
กลิ่นแบบปลาทะเลเลยนะ ถ้าเป็นน้อยก็คือหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ค่ะ
ส่วนตัวที่ฟื้นฟูแซมการอักเสบก็เป็นน้ำมันจากสารสกัดจากธรรมชาติ ก็จะเป็นน้ำมันงาดำ น้ำมันงาหม่อน น้ำมัน evening primrose น้ำมัน flax น้ำมันถั่วดาวอินคา น้ำมันรำข้าว เอ่อ astaxanthin น้ำมันกระชาย และน้ำมันขมิ้นชัน โอ้ก็เรียกว่า สิบสอง ชนิดละยังใส่เทคโนโลยี Nano Encapsulation เทคโนโลยีตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าไซนิก ทำให้สารอาหารเนี่ยคงคุณค่า เป็นแคปซูลเจลเพื่อไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระสามารถดูดซึมได้ดีเลยนะคะ
ค่ะ
พี่หนูแนะนำเลยก่อนอาหารกลางวันพี่แบ่งกินไปเลยหนึ่งเม็ดแล้วก่อนนอนหนึ่งเม็ดแต่ถ้าปวดเนี่ยพี่ระหว่างมื้อได้เลยนะไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารอยากจะรู้รายละเอียดหรือว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรต่างๆกินได้ไหมกินเวลาไหนดีก็มาปรึกษาเรานะคะที่เบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ปรึกษาพยาบาลได้ค่ะ